ช่างสายรุ่งครับคนนี้ก็เป็นหัวหน้าช่างครับ ทำทุกอย่าง ตั้งแต่กลับรถ ทำปั้นลม ทำเฟียม ตั้งแต่นะหัวหน้าช่างยัน กรรมกรจับกัง เหมาทุกอย่าง ถ้าโมโหชายลูกน้องไม่ทำนะโหคนนี้ทำแทน <laughs> ตายเป็นตาย ลูกน้องขับรถไม่ถูกใจนี่ขับเองนะบอกให้ เออ นี่เทคนิคของการขับรถนี่ดูฮะช่างสายรุ้งครับช่างสายรุ้ง อันนี้ไม่ใช่ไม้สักนะ สายรุ้ง ไม่ใช่ไม้สักนะ ใช่ปะ ไม้ตะเคียนใช่ปะ เออไม่ใช่ไม้สัก เอาหนัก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  โอ้ นี่ เบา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 แกว่งแกว่ง คนนี้ เออ วางแล้ววางแล้ว
เอามาถึง ในการเป็นพื้นที่ว่าง
กลับไปอีกดิ
เข้ามาได้ วางก็ได้ ต้องเอานั้นลงที่ก่อนดึงขึ้นแล้ว ขึ้นดีมาก ลงแผ่น
เอาออกไปก่อนในที่เดิม ไอ้นู่นมาตรงนี้ใช่ปะ
หนาวเนี่ยมันขวางหน้าท่าอยู่ ตอนนี้ขึ้นได้ ต้องไปถึงช่องว่าง ต้องปล่อยมันหนาด้วยนะ โอเค วิทย์แล้ว หนา อันนี้ใช้ได้
ตอนนี้เขากำลังวางแผนกันอยู่ บริหารงานโดยช่างสายรุ้ง หัวหน้าช่างครับ
ได้ไหม โอ้หนักเสีย
ไม่ไหวแล้ว เอวหัก
เดี๋ยวไปกบอีก
ถ้าสายรุ้งก็ได้อยู่ <laughs> สายรุ้งอยู่สองคนในคนเดียวไอ้ปลายไม้โอ้โห หาเรื่องไอ้เอวคลอนอะ
หนังเสียลง
เออ มันจะไหวเออ โอ้โห ยอมใจเขาเลยเว้ย
โอ้
หาเรื่องให้หลังหักเว้ย เอาหลักฐานอยู่ในคลิปวิดีโอ เป็นไม้ตะเคียนครับที่จะเอาไปทำวัดหนองทราย
โอเค
มันกลิ้งได้ไหมดูแกว่งฮะ
นุน อะไรนุน
แก้เอากองนี้ออกไม่ยอมเอาออกใช้รถอะยอมใช้คนอะ จ่ายรุ้งนะจ่ายรุ้งนะ
มันไปตั้งล่างแล้ว
เอาได้แล้ว ให้นั่นไปอยู่ใต้ไม้แต่เกิดคว่ำลงมาทำไงเนี่ย
เก่งกลางไป
สายรุ้งขาเหล็กเว้ย ไม่กลัวเว้ย ทำงานไม่ออมแรงคืนนี้เมียเอาเรื่องอะ <laughs> เมียบอกเอาแรงไปไหนหมด
ลงไม้หมดแล้ว
เอ็นนี่นะ
เอาเข้าไป โอ้โหสายรุ้งตัวเล็กนิดเดียวอะ เมียตัวเบลอ <laughs> แบกน้ำหนักทุกคืน <laughs> เดินหน้า